ยังกระทบนี่ก็ยังกระทบ
วันนี้เราก็มาเล่นแมปอะไรเพื่อนน้องคิง
แบบ หัวดอก
โอ้โห ชื่อแบบเท่โคตรเลยนะแอดมิน ไป เราไปเลยดีกว่าเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปไปเปิดเลยเพื่อน
ไปไหนอะ
อ้าวก็เอากุญแจดิไอ้เหี้ยมึงถามโง่
เอ๊ะแต่เว้ยแต่ห้อง
ใช่ใช่ไป
อย่ามาถามทำไม skin ตัวมันเป็นแบบนี้
ขั้นตอนแรกก็พังด่างนี้ให้ได้ก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ว่าเราต้องการความเออ แรงบันดาลใจ
ไป
อ่านี่
โอ้โห
ไม่
ระดับแฮกเกอร์นะครับ เนี่ยรุ่นใหญ่ ไปครับ ไปห้องนี้เลยนะ เพื่อนกูอยู่ไหนวะ
อาทิโมตี้โอ้ my god เพื่อนเราเราเกิด ฉันกลัวผี เมื่อกี้เราเจอตัวอะไรก็ไม่รู้แมงมุมเกาะหน้าเต็มๆเลย
โอ้โห <laughs> ช่างมันนะเพื่อนผมมันก็ขี้บ่นอย่างนี้แหละ ไปหากุญแจ
กุญแจมันก็มีอยู่ที่เดียวนั่นแหละ
เออเราได้แล้วได้แล้ว
นี่ไงกุญแจ เฮ้ยเองต้องนับห้องด้วยนะเว้ยเผื่อมันมีให้นับห้องไง
อ่ะนี่ห้องห้องที่สี่ห้องที่สี่
เหมือนเพชรชั่ว เฮ้ยรอเราด้วยดิ
อ่ะมึงเดินช้าอย่างนั้นเลย
เฮ้ยแล้วเปิดได้โอ้โหเกมกระจอกประจำปี นี่คือภาพอะไร
อ่าเราก็มาเล่นแมปที่ตายแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ
ไอ้เหี้ยมันจะหลอกกูมันคุยอะไรไอ้เหี้ย
เอ้ยจะรอทำไมเอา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  เฮ้ยไฟกระพริบ
เอ็งหยุดดิเฮ้ย มามีห้องอย่างนี้ต้องไขแน่ๆเลย
ไปเราจะต้องเตียงนอนทำไม
อ่ะมันพูดแย่แล้วว่าภาษา
ไอ้ตาบอดไหมเนี่ย
ว่า อ้าวก็กูไม่เห็นนะ โอ้
แม่งว่าไม่เจอที่ไหนได้แม่งอยู่นี่
โห
โอ้
กูกลายเป็นตาบอดเลยแม่งมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยไฟไฟไฟ
เรามองไม่เห็น อ๋อเราเจอประตูแล้ว
เอ้ยเราก็เจอแล้วเย้ ผ่านไปได้ไงวะเฮีย
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
เราจะเดินตามลูก
ว้าวว้าว
เลยรูปไม่เองอะ
ไม่ไฟกระพริบแล้วขอตู้
โอ้กูตายแล้วอย่างเงี้ย แม่ง แม่มึงไงเหี้ยโอ้กู ก็คลิปก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้เพราะกูตายโง่เกินนะทุกคน มันก็ไม่ได้โง่ เพราะว่าห้องมันมืดแล้ว กูเล่นในโน้ตบุ๊ก ตากูยิงเหมือนคนตาบอดอยู่ สภาพ โอเค ไว้เจอกันใหม่แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่